ดูดวงคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบนลายมือของท่านแล้วนะครับคลิปนี้เราพูดถึงคนลายมือกากบาท X ที่ตาที่3เปิด นะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันประเดประดังเข้ามาอยู่แล้วสำหรับสายลายมือกากบาทแต่ว่าตาที่3เปิดเนี่ยมันเรื่องใหญ่ นะครับผมมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท เรื่องที่เกิดขึ้นกับคนที่ตาที่3เปิดเห็นอะไรครับ นะผมดวงชะตาเห็นผี เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเห็นพรหม นะผมท่านบอกว่าจะเห็นได้ยังไง นะผมสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆมันต้องเป็นผู้มีของเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติเคยเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเคยคุณสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเคย นับเจอมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ว่าตากากบาทมาชดใช้กรรม นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาที่มีกากบาทขึ้นตรงกลางฝ่ามือ นะครับผมยังเจอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วแต่ยังตาที่3ไม่เปิด นะครับตาที่3เปิดมีจริงเหรอหมอซันยืนยันเลยครับมีจริง 100% นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับหมอดูมันเกิดขึ้นกับคนที่สัมผัสกับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆถ้าไม่สัมผัสมันจะไม่เชื่อ แล้วแต่ท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจท่านไม่เชื่อไม่ได้ ถ้าท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจแล้วท่านไม่ระวังชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นท่านอยากจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านไม่อยากเจ็บปวดรวดร้าวที่ผ่านมาข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหวตายแล้วฟื้นมาด้วยซ้ำนี่คือโชคชะตาของสายลายมือกากบาทสัมผัสเกี่ยวกับร่างทรงสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ครอบลงมาที่ตัวท่านเจอเรื่องราวต่างๆมันชอบเหลือเกินแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น นี่มันคือดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะไม่เชื่อเกี่ยวกับตาที่3มันไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีสัญลักษณ์บนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เพราะฉะนั้นตาที่3นี่สำคัญเป็นอย่างมากถ้าท่านมองข้ามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปนะครับท่านเข้าใจอยู่แล้วว่าสายลายมือกากบาทมันเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายอย่าหมอซันขอพูดก่อน นะผมว่าสายลายมือกากบาทเจออะไรมาบ้างส่วนมากรู้กันอยู่แล้วนะแต่ย้ำสำหรับคนที่เข้ามารับฟังคลิปช่องหมอซันใหม่ๆ ครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทเริ่มต้นชีวิตเขาเชื่อว่า เจอเรื่องราวร้ายๆไม่ว่าจะอยู่ชายแดนไม่ว่าจะเจอเรื่องราวต่างๆพัดพรากจากพ่อแม่ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวร้ายๆโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาให้หลบหลีกหนีไปก็เรียกว่าจับท่านมาวางแล้วก็วิ่งหนีไปเลย นะผมเจอพ่อแม่ขนาดนั้นเลยจับวางแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ว่าด้วยจิตใจที่ห้าวหาญแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับโชคชะตาสายลายมือกากบาทเป็นยังไงกากบาท X ปาประทับ ตรงกลางหัวใจนะครับย้ำให้ฟังก่อนเส้นสมองวิ่งปัดลงเส้น เส้นหัวใจวิ่งปัดขึ้นกากบาทอยู่ตรงกลาง ชัดๆเด่นๆนั่นคือกากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ถามว่าเล็กได้ไหมมันก็ใช่เหมือนกันก็ได้เหมือนกันถ้ามีกากบาท X 3 จุดได้ไหมได้เหมือนกัน3 จุดเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันจะให้เหมือนกันไม่ได้และคนที่มีลายมือกากบาทมีทุกคนหรือไม่ไม่มีทุกคนย้ำเลยครับไม่มีทุกคนบางคนแบมือมาบอกหมอซันผมมีลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจไหมนะครับหมอซันก็บอกว่า นะครับผมจะตอบว่ามีมันก็ไม่ได้แต่ว่ามันกำลังจะขึ้นก็มีหมอซันก็บอกว่ามีแต่ว่ามันซ่อนอยู่นะมันกำลังจะขึ้นมันเป็นลางๆเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันจะชัดเจนเป็นอย่างมากด้วยกากบาทขึ้นเส้นวิ่งมาจบกันนี่คือโชคชะตาที่ยังชัดเจนเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้ไปไหนจะโดนพระทัก นะครับคนแบบนี้จะไปไหนโดนพระทักนะพระจะทักโยม มาจากไหนนะเพราะพระผู้ปฏิบัติธรรมนะครับผมพระผู้ปฏิบัติธรรมนะท่านจะทัก โยมมาจากไหนเห็นอะไร ทำอะไร ครับผมเพราะว่าท่านเห็นอะไรบางอย่างนะนี่คือความเชื่อแต่เราชาวพุทธเราเชื่อกันอยู่แล้วหลวงพ่อเห็นอะไรครับ ชัดเจนแจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับถ้าอยากฟังนะผมว่าคลิป ว่าสายลายมือกากบาทมีอะไรบ้างย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับหมอซันไม่พูดในคลิปนี้นะแต่ว่าคร่าวๆพอครับสารสำหรับคนที่ยังนะผมบอกว่าผมเพิ่งมาฟังใหม่สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะผม sixth sense สัมผัสพิเศษเรื่องราวต่างๆรู้กันอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงแล้วมันเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วถ้าไม่เจอท่านแปลกแล้ว ท่านแปลกแล้วถ้าบอกว่าไม่เจอนะผมแต่ว่ามันเจอกันอยู่แล้วมันเจอจนโดนกดทับตกต่ำเบี้ยดินนั่งร้องไห้กระจองงองแง นะครับร้องไห้กระสับกระส่ายร้องไห้อย่ามางองแงครับเสียเวลาเปล่านะครับบางคนบอกว่าข้าพเจ้าเจอปัญหาต่างๆงองแงหมอซันบอก ท่านอย่ามางองแง ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับผมโชคชะตาของคุณถูกกำหนดมาแล้วคุณไปทำเขาก่อนเอาไว้ นะครับผมแต่ทำเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านว่ามันสิ้นสุดแล้วหรือยัง เป็นไปตามเบญจลักษณ์บนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับผมเป็นไปตามเบญจลักษณ์บนลายมือว่าโชคชะตาของท่านสิ้นสุดแล้วหรือยังไม่ใช่ตายนะสิ้นสุดคือยังไม่โดนจัดหนักจัดเต็มยังไม่ถึงเวลาที่โดนที่สุด แล้วเขาเรียกว่ากรรมเก่ามันย้อนกลับมานี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจไม่เจ็บปวดรวดร้าวให้มันรู้ไป เองมันต้องโดนอย่างหนักเอาไว้เข็ดไปทำกับเขาก่อนแต่ว่าชาตินี้เราไม่ได้ทำกับใครแล้วละอาจารย์ผมไม่ได้ทำกับใครแล้วถ้าไม่ทำแล้วก็ไม่เป็นอะไรอย่าสร้างบุญเก่าบุญเก่ามีครับผมมือขวาบุญใหม่เพราะฉะนั้นโชคชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจระวัง ครับผมแต่ว่าคลิปนี้เราพูดถึงตาที่3 นะครับผมส่วนมากตาที่3มันขึ้นได้หลายเนิน นะครับเนินอะไรบ้างนะครับเราไม่ต้องอธิบายนะว่าเนินอยู่ตรงไหนเอาง่ายๆ นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัส นะครับศุกร์แน่นอนอยู่แล้วนะอยู่ตรงนี้นะศุกร์นะ ครับผมเสาร์ อยู่ตรงกลางนะ อาทิตย์นะครับผมอยู่ตรงนี้นะส่วนมากสายและมือกากบาทที่ตาที่3เปิดนะครับจะมีเซนส์สัมผัสแรงเป็นพิเศษเขาเรียกว่ามองเห็นผีไม่รู้ตัวจะอยู่ตรงนะครับผมพุธ เสาร์อาทิตย์ นะครับผมแล้วก็พฤหัส ครับใต้นิ้วชี้แช่งอำนาจบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตผู้มียศมีตำแหน่งมีบารมีมีวาสนาจะมีจุดนี้ นะครับจุดไหนก็จุดตรงที่ว่ามาไงครับครับผมพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ไม่ใช่ศุกร์ไม่เกี่ยวนะครับผมขอเอาใหม่ครับผมพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ นะครับผมผู้มีบุญกุศลวาสนาไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารมียศเขาจะมีตาคุดนะ ครับท่านอย่าคิดว่าการที่เขาเป็นตำรวจแล้วเขาจะไม่มี สิ่งต่างๆสิ่งเหล่านี้เข้ามาครอบงำนะครับตำรวจยิ่งมีตาคุดมีตาแผ่นดิน ครับผมก็เข้ามาสิครับนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจจะไม่เชื่อเรื่องผีเท่าไหร่นะแต่ว่าจะต้องเจอมาแล้วกันแล้วเราส่วนมากจะเชื่อนั่นแหละแต่ว่ามันเข้ามาไม่ถึง นะครับเข้ามาได้ยากนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาโอ้โหมันเห็นแค่ตาตำรวจ นะครับผมขนาดคนยังวิ่งหนีเลยนะตาตำรวจ นะครับผมเห็นขนาดคนโอ้โหนี่ยศมาเป็น ยาวขนาดนี้คนยังกลัวเลย แล้วผีแล้วครับ ตาประทับมาขนาดนี้แล้วผมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตำรวจทหาร ผู้ยศมีตำแหน่งคุณหญิงคุณนายผู้หญิงด้วยนะครับคุณหญิงคุณนายนะครับแต่งงานกับผู้มียศก็ได้ส่วนบุญอานิสงส์ไปนะ เป็นว่ามีบุญกุศลใหญ่พร้อมกันนะหน้าตาจะดูคมเข้มใหญ่บึกบึน ขอทำท่านิดนึง <laughs> ขอทำท่านิด มียศมีดาบนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ปราบปีศาจหมู่มาร ปราบดวงชะตาสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะผมเข้ามาก้ำกายจะหมดไปสิ้น นะผมแต่ นะครับแต่เราไม่มีนะครับเราไม่ได้เกิดมาในลักษณะนี้เรามีตาที่สาม ครับเพราะฉะนั้นตาที่สามก็ไม่ได้แตกต่างกันนะตกตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นผู้ที่ตกตำแหน่งอย่างเช่นเนินเสา นะผู้มียศมีตำไม่ใช่เนินเสาเนินพฤหัสบดีครับผมมียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีวาสนาปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นผู้มียศมีตำแหน่งพ่อเป็นตำรวจแม่เป็นตำรวจก็ได้ส่งมอบสู่ตัวลูกสำคัญส่งมอบได้ ครับผมต่อให้ท่านไม่ได้เป็น มียศมีตำแหน่งปราบศัตรูไปไหนครับไปนอนที่ไหนผีก็ไม่กล้าเข้ามา ไปนอนในป่าช้าผียังไม่ยุ่งเลยเขากลัวตำรวจ เพราะมีอะไรเขามีตาคุดครับตำรวจไทยนะไม่ใช่ตำรวจฝรั่งตำรวจฝรั่งนะไม่รู้ ครับผมแต่ตำรวจไทยมีตาคุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกาบาทครับผมผู้มียศมีตำแหน่งมันมีอำนาจนะครับผมไม่ใช่ว่าสายลายมือกากบาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านมีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นี่คือดวงชะตาของท่านครับครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารอท่านอยู่แล้ว ครับผมและตาที่สามมันเปิดแล้วหรือยังครับผมตาที่สามก็ต้องขึ้นสามเหลี่ยม นะครับมันเป็นสัญลักษณ์บอกกล่าวเรื่องราว ต่างๆลางบอกเหตุเบญจลักษณ์บนลายมือ นะครับผมเกิดขึ้นมีสัญลักษณ์ตาที่สามบ่งบอกถึงว่าท่านมองเห็นผี นะครับผมไม่เคยมองเห็นผีนะครับผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเห็นผีเลยอาจารย์ เองดูดีๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันแฝงอยู่ในจิตนะครับส่วนมากจะไม่พูดคำนี้น้อยคนน้อยคนน้อยคนส่วนมากจะเห็น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันแฝง อยู่ในโลกมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับเขาอยู่กับเราเราอยู่กับเขาเราตายปุ๊บเราก็เป็นผีเพราะฉะนั้นเป็นผีนะผีคนผีพระผีเยอะแยะมากมายนะผมตัวเป็นลิงหัวเป็นเสือโอ้เยอะแยะมากมายนะผมเทพเทวดาฟ้าดินคำชูเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้ บ่งบอกถึงว่าท่านมีบุญกุศลวาสนา มันเห็นหรือไม่เห็นมันไม่สำคัญ แต่เห็นแล้วท่านจะได้อยู่ในศีลธรรม เขาเรียกว่ามีของเก่าเขาเรียกว่าของเก่าตามติดเพื่อจะให้เห็นสิ่งเหล่านี้เองจะได้ไม่ทำชั่ว ครับผมเองจะไม่ได้ไม่กล้าทำและคนที่เจอเหล่านี้เขาจะไม่กล้าแตะต้องสิ่งที่เป็นกาเมสุมิจฉาเลยเพราะว่าเขาเห็นต้นงิ้วมาแล้ว ครับแหลมยาว นะนกอีกาตามจิตเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับนี่คือความเชื่อนะครับตามในตำราด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตาที่สามเกิดขึ้น จะเป็นคนในลักษณะนะครับมีเซนส์สัมผัสพิเศษ ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างรวดเร็ว นะครับผมอย่างเช่นอะไรนะครับผมการที่ท่านนะครับเข้าไปปฏิบัติธรรมท่านจะได้เกิดผลอย่างรวดเร็วอย่างเช่นตากระพริบ ครับมันมีตาที่สามอยู่นะครับผมแต่ว่ายังโดนปิดกั้นนะถึงตากระพริบอันนี้คือความเชื่อ นะครับแต่ว่าท่านต้องสัมผัสเอาเองเพราะอะไร ไม่เห็นกับตาอย่าเชื่อง่ายๆนะครับท่านอย่าเชื่อง่ายๆนะ ท่านบอกว่าถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะทำให้เห็น เองต้องทำให้เห็นไม่ใช่ทำ10 นาทีแล้วจะเห็นทำ100 นาทีแล้วจะเห็นเขาทำกันเป็นปี10 ปีนะครับวิงวอนขอบารมีจากองค์พระศิวะนะครับผมนะปู่ฤาษีวิงวอนขอบารมีจากองค์พระศิวะเป็น100 ปีเป็นพันปีกว่าจะได้บารมีตรงนั้นมา เพราะฉะนั้นท่านจะมานิดเดียวท่านจะมาทันทีทันใดไม่ได้แต่ว่าท่านมันมีของเก่าอยู่แล้วมันก็เลยเกิดง่ายไงครับหมอเข้าใจความหมายนะครับหมอมันมีของเก่ามันเกิดง่ายพอเรามีของเก่าไม่ต้องทำอะไรบอกทำไมคนนี้มีคนนี้ไม่มีพอไม่มีมันไม่เชื่อคนไม่มีบุญจะไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ ครับเพราะว่ามันไม่เคยเจอครับผมแต่ว่าถ้าคนมีบุญมากจะเจอจัดหนักจัดเต็มเขาเรียกว่าเทวดามาลองใจ เหยียบย่ำท่านให้จมดินพี่จำได้แล้วหรือยังพี่จะได้เข็ดหลาบเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานจะได้เลิก นะผมได้เลิกหลงมัวเมาในทรัพย์สินเงินทอง เงินมันคือกระดาษมันหล่นลงมาจากฟ้านะครับอีกหน่อยก็จุดไฟเผาไปพร้อมท่านเลยเอาให้มันจบไปเลยเพราะว่าสังขารมันเป็นเพียงแค่ของฝาก มาด้วยความบังเอิญนะผมไม่บังเอิญหรอกเรามาด้วย เอามายืมเขามานะผมทุกสิ่งทุกอย่างยืมเข้ามาดินน้ำลมไฟนะตามสไตล์ลายมือกากบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมเมื่อตาที่สามเห็น จะเห็นเป็นภาพเรื่องราวต่างๆและต้องเห็นชัดเจน ถ้ามีตาที่สามบนฝ่ามือบนกากบาทแล้วเป็นสามเหลี่ยมเกิดขึ้นแล้ว นะต้องเห็นชัดเจนถ้าไม่เห็นชัดเจนบอกเลอะเทอะ อันนี้ไม่จริงแล้วไม่ได้เห็น เห็นมันต้องชัดสุดๆนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถ้ามีสามเหลี่ยมขึ้นหมอซันแบมือให้หมอซันดูหมอซันตีความทันทีถ้าดูลายมือกับหมอซันนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้รับดูนะจ๊ะนะผมถ้าแบบดูลายมือหมอซันหมอซันบอกคนนี้เห็นผี คนนี้เป็นหมอดู คนนี้เป็นนู่นคนนี้เป็นนี่มันจะเป็นสัญลักษณ์บอกกล่าวเรียงตามลำดับ แต่ถามว่าแม่น 100% ไหมมันไม่แม่น 100% นะผมเพราะว่าอะไรเราไปเจาะดวงชะตาเขาไม่ได้ เขาหลบได้ครับสิ่งเหล่านี้หลบได้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่ส่วนมากนะ 80% ไม่เคยพลาดนะครับดูปุ๊บสัญญาณสัญลักษณ์บนลายมือมันคือแผนที่ นะแผนที่ขวานทอง ไม่มีเรื่องบังเอิญ นะครับแผนที่บนลายมือบ่งบอกถึงว่าคนคนนี้เห็นสัมผัสพิเศษแล้วผมและเห็นยังไง นะครับเห็นมีแยกหลายประเภท นะครับ อสุรกาย นะครับถ้าท่านมองดีๆนะท่านจะเข้าใจเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงๆอสุรกาย ผีสั่ง นะครับตัวเป็นคนหัวเป็นผีเทพเทวดาฟ้าดินลงมา เอาขึ้นอยู่กับบุญของท่านของเก่า นะครับแต่มีตาที่สามแล้วจะเห็นเทวดาได้ไหม นะผมเห็นไม่ได้ นะผมแต่เห็นผีได้ไหมได้ นะผมเห็นเทวดาได้ไหมไม่ได้นะผมแล้วจะเห็นเทวดาผมจะทำยังไง ต้องขอบารมีจากพระพุทธองค์ขอบารมีจากผู้มีบารมีเท่านั้น นะผู้มีบารมีเท่านั้นที่จะทำให้ท่านเห็น นะผมถ้าไม่มีทางที่ท่านจะได้เห็นเพราะว่านะครับถ้าท่านเห็นนะครับไม่มีทางนะผมถ้าท่านเห็นท่านจะต้องเป็น นะผมสกิทาคามีเลื่อนนะผมจนละทุกสิ่งทุกอย่างไปบวชแล้วล่ะ ทนไม่ไหวหรอกนะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกินแล้วมันเกินสำหรับฆราวาสแล้วแต่ว่าสำหรับฆราวาสใครบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมหมอซันก็เพียงแค่อ่านตามตำราเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าสำหรับฆราวาสใครบางคนเขาเรียกจอมขมังเวทเขาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันเลื่อนขั้นไม่ได้ มันแบ่งชนชั้นวรรณะอยู่ในตาที่3บนลายมือ เรากำลังพูดถึงลายมือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวลึกลับนะ พูดถึงลายมือนะครับเพราะฉะนั้นตาที่3บนลายมือจะเห็นเทวดาไม่ได้ นะผมยังมีระดับแยกชนชั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสัญลักษณ์อื่นแทน นะครับสัญลักษณ์อื่นเป็นอะไรดอกบัว นะผมบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาแต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงดอกบัวเราพูดถึงตาที่3สามเหลี่ยม นะผมเพราะดอกบัวมันจะแยกชนชั้นระดับบนลายมือ เพราะฉะนั้นแต่ละลายมือไม่เหมือนกันแบมือมาโอ้คนนี้ถึงขั้นเขาเรียกมีดอกบัว เขาเรียกว่ามองเห็นเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับและสิ่งเหล่านี้จะเห็น ด้วยตาเนื้อได้ไหม ได้ด้วยคาถาที่ครูบาอาจารย์มอบให้ นะผมถ้าไม่คาถาไม่เปิดทางไม่สามารถเห็นได้ นะครับสุ อย่าเพิ่งเขาปิดคาถาไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ บอกไม่ได้บอกไม่ได้เป็นความลับของครูบาอาจารย์บอกเอาไว้นะผมเพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะอย่าบางคน กำลังจะฟังหมอซันกำลังจะจด ไม่ได้บอกไม่ได้ขออนุญาตจริงๆนะผมเผลอหลุดแล้วเผลอหลุด หมอซันทำคลิปสอนจริงๆนะขออนุญาตนะผมเพราะฉะนั้นตาที่3เข้ามานะผมสิ่งต่างๆนะผมท่านเพ่งดีๆท่านก็เห็น นะผมสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นใครอยากเห็นนะ ไม่มีใครอยากเห็น นะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะผมมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเห็นนอกจากท่านทุกข์มากๆนะครับข้าพเจ้าต้องการเห็นรู้แจ้งแล้วข้าพเจ้าจะขอไปนู่นแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เข้ามามันจะเข้ามาซ้อนมิติ นะครับซ้อนมิติเกิดอะไรขึ้นก็คือเข้ามาหลอกอยู่ในจิตของท่านนั่นแหละครับทีนี้ท่านจะเห็นสับสนแล้วอันนี้คนหรือผีอันนี้ผีหรือคนมั่วหมดแต่ว่ามันเกิดขึ้นภายในจิตใจ นะผมมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยร่างกายของท่านมันเกิดขึ้นภายในจิตใจก็คือนะครับผมจิตใจของท่านสับสนกับภาพต่างๆนะครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ได้บ้า นะครับย้ำนะครับก็คนบ้าคือสติเลอะเลือนเมาไม่รู้ปิ้นเมาปิ้นเลย อันนั้นคือคนบ้านะครับผมแต่ว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ท่านยังมีสติสัมปชัญญะนะครับชัดเจนนั่งพุทโธพุทโธพุทโธนะมะพะทะนะมะพะทะนิ่งสงบ แล้วท่านเห็นอันนี้ไม่ได้บ้าเพราะว่าท่านเห็นไง มันจะยืนอยู่ตรงเนี้ย นะครับเคยเห็นกันหรือยังบอกหมอซันด้วยนะ ผมมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะโอ้เห็นผีเลยโอ้ย เทวดามาเกิดจังเลยนะเห็นผีเลยนะ ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นเรื่องปกติของเรานะของมนุษย์ของคนไทยเนี่ยแหละเห็นกันชัดๆเนี่ยเห็นกันจะเดินอยู่มันก็เดินอยู่เงี้ยมันก็ยืนอยู่เงี้ย มันเห็นนะผมแล้วภาพเนี่ยมันซ้อนมิติก็คือตาเนื้อกับตาที่จิตของเราอ่ะเห็นมันยืนอยู่ตรงนี้แหละนะผมแต่ว่าถ้าด้วยคาถาจะเห็นด้วยตาเนื้อ นะครับผมแต่บอกไม่ได้นะจ๊ะนะผมแต่ว่าถ้าจิตนะท่านจะเห็นคนคนนี้มีผีตามมา ครับผมแล้วหมอซันบอกผีมันขี่คอเว้ย นะครับท่านจะเชื่อหรือเปล่าไม่เชื่ออันนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนลายมือเรากำลังพูดถึงลายมือแล้วจ๊ะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวลึกลับนะแต่พูดถึงว่าถ้ามีสามเหลี่ยมจะเห็นแบบนี้แล้วเห็นแบบไหนนะผมถ้ามีระบุไว้ในตำราก็บอกว่าจะเห็นแบบนี้ นะผมที่สิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาตามติดตามไปเรื่อยๆสิ่งที่ตามอยู่มันเป็นความเศร้าโศกเสียใจความน่าเบื่อความอึดอัด นะมันจะทำให้บุคคลคนนี้ไปฆ่าตัวตาย มันจะทำให้บุคคลคนนี้ตกต่ำเบี้ยดินมันจะปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างผีมันปิดมันเข้ามาปัด นะครับไม่ให้ใครเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นคนรัก นะครับจะทำให้คนรักของท่านรู้สึกเศร้าหมองอึดอัดท่านเหมือนตัวเป็นตัวกาลากีนี ย้ำก่อนนะไม่ใช่ทุกคนนะครับเพียงแค่เปรียบให้ฟังว่าถ้าเจอผีอย่างเงี้ยท่านจะเหมือนตัวเป็นตัวกาลากีนีที่ไปแล้วมีแต่คนรังเกียจไม่ใช่รังเกียจท่านนะไปไหนใครก็พังพินาศแต่ว่าท่านจะพูดไม่ได้ท่านจะรู้ตัวเอง ฉันไปหาใครคนนั้นมันก็พังพินาศหมดว่ะ ไปหาคนนี้คนนี้ก็พังไปหาคนนี้คนนี้ก็พังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันตามตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นท่านก็อย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสู้ไม่ได้ นะครับผมท่านจะไปสู้มันยังไงนะครับผมเขาทดสอบกันมาเยอะแยะมากมายแล้วว่าจะไปสู้กับมันเนี่ยเอามันไม่อยู่ไม่มีใครเอาอยู่นะครับผมต่อให้ท่านจับมันลงหม้อ มันก็ปิดกั้นเอาไว้มันก็ยังออกมาได้ปิดด้วยคาถาปิดด้วยพยานของหลวงปู่ก็ยังออกมาได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครแตะต้องได้มันเห็นได้เพราะฉะนั้นท่านเห็นแล้ว ท่านก็อย่าไปแตะอย่าไปยุ่งให้มันเป็นไปตามกรรมก็ให้เขาบ่นไป อาจารย์ผมเมื่อยไปทั้งตัวเลยอาจารย์มันเมื่อยไปหมดเลยเป็นอะไรไม่รู้อาจารย์ ตามนั้นแหละ เพราะว่ามันยุ่งไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ยุ่งไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์โอ้ยนี่เป็นเทวดามาเกิดแล้วไงถึงเห็นนู่นเห็นนี่มันเป็นเรื่องปกติเรื่องง่ายๆครับผมที่สายลายมือกระบาด มีตาที่สามไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะ แบมือมาเต็มไปหมดเลยนะหมอซันเคยดูลายมือให้กับคนเยอะมากนะ แบมือไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีแต่ว่าไม่มีทุกคน นะผมไม่มีทุกคนแต่ส่วนมากจะมีตาคุดตาประทับตา เราเรียกว่าตาแผ่นดินน่ะ อย่างนั้นน่ะส่วนมากจะมีครับผมผู้ที่มีบุญกุศลวาสนาเอาง่ายๆใช้คำนี้ตำรวจทหารมียศใหญ่ๆนะผมและคนธรรมดาก็มีนะผมแต่ว่ามันแบ่งประเภทออกมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นมือหยาบกระด้างสังเกตบุญบารมีวาสนาดูจากสังเกตลักษณะมือของท่านครับมันจะชี้ชัดออกมาอย่างชัดเจนหลอกกันไม่ได้แบมือมาบอกผมรวยมากรวยตรงไหนวะ เฮ้ย รวยตรงไหนวะเนี่ยครับเส้นวาสนาก็ซ่อนอยู่ ครับรวยตรงไหนเส้นวาสนาก็ซ่อนอยู่เส้นชีวิตก็สั้นจู่ๆไม่นานก็เรียบร้อย ครับผมเส้นสมองก็สั้นนะครับเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาเอาตามตำรานะตามตำรานะเส้นหัวใจก็นะครับสั้นก็จุจู่นะครับสั้นจะจู่เส้นหัวใจบ่งบอกถึงคนนี้เป็นคนที่อ่อนแอนะครับเจออะไรนิดหน่อยก็กลัวขี้ขลาด ครับผมแต่ว่าส่วนมากไม่ได้เป็นแบบนั้นน้อยคนที่จะเป็นแบบนี้ลายมือแบบนั้นหาได้ยากมาก นะครับคนที่เจอแบบนั้นเพราะฉะนั้นคนอย่างนั้นเขาจะไม่มาดูดวงหรอกนะครับคนที่มีสติปัญญาสูงนะครับเขาจะสนใจเรื่องพวกนี้อาจารย์ดูซิ เป็นยังไง ครับผมส่วนมากจะเจอในลักษณะจัดหนักจัดเต็มดุดุกันทั้งนั้นนะครับดุดุกันทั้งนั้นนะครับพอดุมากเกินไปอาจารย์ก็หยุดไงครับผมหมอซันก็หยุดไง นะมันหยุดมันปะทะกันเกินไปมันวุ่นวายนะผมการท่านอย่าคิดว่าการดูดวงมันสนุกนะ มันไม่สนุกนะบอกไว้ก่อนนะครับหนึ่งนั่นต้องปะทะกับสิ่งที่มองไม่เห็น ก็คือเจ้ากรรมนายเวร นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรต่อให้ท่านครอบครูแล้วมีโน่นมีนี่มีการทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังทำท่านได้มันเผลอเมื่อไหร่มันเอาไม้แทงท่านแน่เพราะฉะนั้นมันไม่สนุก มันไม่สนุกแต่นะผมเราก็ค่อยๆลดลงบางท่านก็หยุดนะหยุดเป็นช่วงๆไม่ไหวก็หยุด ไหวก็ต่อไหวก็หยุดไหวก็ต่อ นะผม ทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมแต่ดวงชะตาของท่านก็ไม่ได้แตกต่างกับหมอซันหรอก สามเหลี่ยมนะครับเราพูดถึงสามเหลี่ยมกันต่อครับผมเห็นเรื่องราวต่างๆจะมีในลักษณะแต่งชุด ทรวดทรงองค์เอว นะครับผมมันเป็นยังไงมันเป็นในลักษณะมนต์ดำ มนต์คาถาเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็น นะครับผมท่านจะแตะต้องทักไม่ได้อย่างเด็ดขาด นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่สามารถแตะต้องได้นะครับผมมันจะตาม นะครับผมมันจะตามแต่ตามแล้วเราก็เอามันไปทิ้งได้ ทิ้งทำยังไงนะครับพิธีเยอะแยะมากมายไม่พูดถึง นะครับผมทิ้งทำยังไงนะครับท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับสายและมือกบาทท่านรู้อยู่แล้วนะครับผมบรรพบุรุษของท่านเยอะแยะมากมายชาวล้านนาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะชาวภาคใต้วัวธนูควายไอ้วัวธนูภาคเหนือควายธนูภาคใต้เพราะฉะนั้นท่านรู้กันอยู่แล้วนะครับท่านเก่งอยู่แล้วนะครับผมส่วนมากคนไทยเก่งกันอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าสืบทอดต่อกันมาไง นะครับแต่หมอซันเจ๊กไง เจ๊กมาสืบทอดต่อจากเจ๊ก นะผมเจ๊งนะผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราปิดกั้นเราอย่าไปยุ่งนะผมใครทำกรรมของเขา มันดึงเข้าตัวของเขาเองเรื่องของเขาเพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาในเมื่อเห็น ก็อย่าไปยุ่งแล้วกัน นะครับผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้พอนะครับเข้าไปยุ่งนะครับผมเขาก็ไม่มาหาเราหรอกนะครับท่านอย่าไปเข้าใจผิดว่าพอผีมันบอกว่าเราเห็นมันจะเข้ามาหาเรามันไม่มีใครรู้หรอกผีตัวไหนก็ไม่รู้ มันไม่เป็นเหมือนในหนังหรอกนะมันไม่มีใครมายุ่งเราหรอกนอกจากมันส่งมาครับส่งมาก็ส่งแม่งกลับไป ผมจับมันกลับไปแล้วมันมาก็แทงเจื้อทีเดียวจบ ผมมันส่งกลับไป นะครับผมนะครับแต่ว่ามันเป็นไปตลอดชีวิตท่านจะไปสู้ไหมล่ะเสียเวลาป่ะเพราะฉะนั้นตาที่3นะครับปิดประตูให้มิดชิดปิดกั้นปิดประตูล็อกกลอนให้หมดสำคัญที่ประตูบ้านลมเพลมพัดเข้ามาในบ้านไม่ได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นทำอะไรท่านไม่ได้นะผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพบครูบาอาจารย์เอาไว้ป้องกันเพศภัยตลอดเวลาถอดออกไม่ได้นะจ๊ะนอกจากครอบลงมาแล้วยังประทับลงเป็นที่หัวกะโหลกของท่านยันกรอบเพชรนะขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นตาที่3ชีวิตมันไม่ง่าย นะครับแต่หลบให้ดีนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ